สวัสดีนะ นี่มาดูนกบินอิสระแล้ว
จะมาดูนกอะไรเป็นพิเศษวันนี้ เอาหันมา
มาแล้ว เห็นมาคอไหม
วันนี้น้องเนี่ยจะมาดูนกอะไรเป็นพิเศษ ไหนไหนไหน
ไปไหนแล้วมาลงมา
แล้วทำไมมันต้องกระดิกลิ้นด้วยอ่ะ โอ้มีสองตัวเลย
ตัวอะไรน้องเนี่ย
ตัวเลย
หรือไม่ก็เป็นนกนายเดียวอะไร
นกนายเดียวพวก African grey เป็นนกนายเดียว
แต่ ใช่แต่ African grey ผมตรงนี้ทะลุ ตัวตรงนี้กัด
อ๋อกัดกันเหรอ
กัดแล้วก็ทะลุออกมาเลย
ใช่ไหม
ตอนนี้บินไม่ได้ ไม่มีแรงบินแล้วนี่ชื่อฮอร์โม ตัวนี้ชื่อ โทนี่นี่ชื่อซูโม่
โอเค
โอ้ตัวใหญ่มาก
อย่ากัดน้องนะ
เหนื่อย
อย่า ไม่
นี่ไงน้องแมว นี่คือช้าง
หนึ่งสองสามไป
นี่ไงตัวเล็กอยู่นี่
นั่นน่ะพี่จับนั่นแหละมันให้
อ๋อ ตัวเล็กค่ะตัวใหญ่
นก ตัวหนักที่สุดในนกบอก สวัสดี สวัสดี
ตัวไหนขายอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อกี้นั่นน่ะร้องสวัสดีแล้วมันก็ร้อง มันก็ ระวังเหยียบนะ ทำไมตัวนี้ตัวเล็กจังอ่ะ
อันนี้
เกาะหางเหรอหาง
อะไรนะ
กินครับกินจริง
ขาด
กรีนชีส
ทำไมมันตัวเล็ก
ไอตัวนั้นชื่ออะไรลิงเน็กใช่ไหมที่แม่ที่หนูบอกให้แม่ซื้ออะ
อยากได้ลิงเด็กน่ารักชอบ
อยากได้ลิงเน็กนะ ตัวหนักมากเลยอ่ะ
ไอ้บูโก้นี่หนักกว่านะเมื่อกี้ไปเกาะมาแต่มือไม่ค่อยสั่นนะ
หนักไหม
ไม่เห็นประสบการณ์การที่บูโกมาเกาะน้องเลย
อ๋อ
นั่นน่ะ แล้วก็ไอ้เลิฟเฟิร์สกับบูโก
หางอะไร
ไม่ได้หางหายไปไหนอ่ะไม่เห็นมันเหมือนหางไก่
ไม่มีบ้าง เกาะตัวเดียว
ขอเกาะบ้างได้ไหมอ่ะ ทำไมไม่เกาะเลย
เครื่องเนาะ
เกาะแล้ว
ไม่สนคนนี้เลยมองดูอย่างเดียวเลย
คอกเอามา
ใจเรายังไม่ได้
first นะครับเอามา first นะครับ
เอามาบูไว้นี่ได้พี่
ถ้ามันเชื่องฮะเอามาตัวสนามครับมาเกาะดูก่อน
ครับ ปกติบิน
ค่ะ
แล้วสรุปที่บ้านมีนกกี่ตัว
ไหวอยู่แต่ว่า
ขนคอยังไม่เต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
ชอบมันชอบแล้วเนี่ย
อ๋อชอบใช่ไหม
พ่อต้องจัดแล้ว
ชอบอ่ะ
พ่อต้องซื้อแล้วบอกดิ
สรุปที่บ้านมีนกกี่ตัวเนี่ย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าซื้อให้หนูหน่อย
นี่ไงหัวเขาอะเมื่อกี้นะ
สรุปสงสัยมากเลยทั้งหมดเนี่ยไอตัวเล็กอ่ะ มันอะไรอ่ะ แม่ไอตัวเล็กชื่ออะไรนะตัวเล็กอ่ะ
แมวน้ำอะแมวน้
อืม
ำรันดิ้งรันดิ้ง
กดได้ไหมอ่ะ
เอาไงว่ามันเลี้ยงง่าย
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้เยอะๆเลยโดยเฉพาะ subscribe ต้องกดเยอะๆไลค์ด้วย บ๊ายบาย